สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลุคใหม่ลิซ่าblackpink แฟนคลับโฟกัสผิดจุด ขนาดเอวทำอึ้งทั่วโลก เป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆครับ ล่าสุดลิซ่าได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมหลังจากจบคอนเสิร์ตที่มาเลเซีย โดยลุคนี้ลิซ่าสวมใส่ชุดสีแดง เสื้อแขนยาวและกางเกงขาสั้นเข้าชุดกัน และเสื้อตัวในเป็นเสื้อครอปสีดำ ลุคนี้เผยให้เห็นสัดส่วนความหุ่นปังแบบชัดเจน และที่แฟนทั่วโลกหลุดโฟกัสแน่นอนว่าจะต้องเป็นบริเวณเอวอย่างแน่นอน เพราะภาพเซตนี้หุ่นลิซ่าเฟิร์มไร้ไขมันส่วนเกินสุดๆ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com ขอบคุณครับ